แล้วลูกละ มันสิเตะเจ้าได้ไก่ฮะ โอ้ วาสนาเกือไก่ พอกันลูก พอกัน พอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว มันเบิดแล้วฮะ มันสิกัดเจ้าแล้วเนาะไก่อะ มันสิตอดเจ้าแล้ว เบิ่งแม่โห้ยไปให้ไก่ทางอื่นเนี่ยเบิ่ง มันสิมาใกล้เจ้านี่เบิ่ง เบิดเลย เบิดเรียบร้อย สีมาแล้วเด้อ ข้าวเจ้าเด้อ สอบหนึ่งเด้อ ดุเกลือไก่เด้อ เบิดแล้ว
แซ่บ อร่อยแซ่บ
แซ่บบ่ลูก
อร่อยเข้มข้น
สบายดีป้าลุง เอฟซีทุกท่าน ห้องแม่ตู้
แม่ตู้บ่
เจ้าสิป้อนบ่ เจ้าสิป้อนแม่ตู้บ่
เอิ้นตู้มากินขนมบ่ ฮะ
ตู้จ้า
เอิ้นตู้มากินนมบ่นะ
กินนมบ่ล่ะบ่
ฮะ ตัวสิป้อนตู้บ่ ห้องตู้
บ่ล่ะบ่
ฮะ
เออ กินได้ปลาอยากเด้
ให้ตู้กินแน่ลูก ให้ตู้กินแน่ โอ้ย มีตู้ได้กินแฮงเด้
เออ ขอบใจเด้อ
นี่ นี่ เอาตัวนี้ให้ตู้ไว้ ตัวนี้ไว้ นี่ นี่ มาพี่ มาพี่
มาพี่ มาพี่ ลูกหลานมาพี่ เอาลูกกู
จะกินน้ำยังแม่ ร้านนั่ง
ไปก็ลองก็ลองไป กินน้ำลูกบ่
กินน้ำมาลูกบ่
อ่ะ ยกขวดด้วยนะลูกอ่ะ
อยากได้เจาะ
เอาลูกหลาน
ยังแดดช่ำเนาะ
แดดช่ำ
แหมครับ
เอาลูกอ่ะ เอามา มา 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 มากินอันนี้มันคาคออันนี้
นี่ก็แมงกิโล มานาอะไรแมงกิโล เมื่อแกงสมักบวบได้ ป้าลุงเอ้ย กินน้ำมาลูกบ่
ดินชื่อได้หลาย
อีกดินบ่ได้ยา ป้าไส้ไปซื้อแล้วว่า
จ่ายงัวเหรอวะ
ฮะ
ลูกใช้
ส่งเปียกแล้วฮะ
ส่งเปียกแล้ว ปะ
อันย่างจะลูก ย่างจะอยู่ มาย่างจะ ยังบ่ย่างอยู่ สิเมือแหละได้นี่นะ
สิเมือแหละ
จับนี่ย่างอยู่
อ่ะ ย่างจะเอาละ
เบิ่งแม่ใส่เกิบย่างย่าง
ตีใส่
ย่างลูกอ่ะ
ลักตัวเลย
ย่างไอ้ปีหนึ่งอะไรลูกเอ้ย
ย่างว่ะย่าง ปะลูกปะ
จับ จับมัน จับพนักนะฮะ มัน
จับพี่ลูกอ่ะ จับพี่อ่ะ เอาจับพี่อ่ะ จับไม้
ย่างกันบิดก็ต้องได้จับไปสิ
จับอ่ะ จับลูกอ่ะ จับ
เอาก็ได้ มันก็หายไป
ให้ยืน ให้ยืน ให้ขนองแข็งนี่
เออ ขนองแข็ง
ถ้าจับมันนั่นเจ้าก็ต้อง
บ่จับก็ได้แม่ บ่ล้มดอก
บ่ล้มดอกเนาะ
บ่ล้ม
ขึ้นขัวจิรอก่อนเด้อจ้ะ
เออ ไปรถ ไปรถ ไปขัว
มานะ
ขัวจิรอก่อนเด้อ
ย่างอยู่ฮะ
มาพี่ลูก มาพี่
จับย่างมึงดู
ว่าเอามึงอยู่ไป
จับย่างมึงดู เป็นสิยากเลยได้เอ้า
บ่เล่นลูกกบน้ำค่ะ บ่เล่นดอก
อยากบ่
อยากเสียงกินบ่กินนี่บ่กิน
เออเด้เด้เด้ฮ่าฮ่าฮ่ายังไป
ย่างไว้ลูก
ยังไปเรื่อยๆเอ
เออย่างไปลูก
ยังห่อไปเรื่อยๆเด้เด้เด้
บ่เอาข้าวมาเกลือเปะไก่ให้มึงเนาะไก่อีหล่าเนี่ย
เด้เด้เด้เต่าเทิงเฮือน
เบิ่งเบิ่งลูกเบิ่ง
เรือกำลังบุ่มๆลงมาเด้อ
อีหล่าอย่างมึงไก่ตอกลูกบ่ไก่ใหญ่นะบ่ไก่ตอกลูกนะ
จักกระไดตัวยาแล้ว เด้ ทางหลังมากิน
ทางไหนล่ะ เอออันย่างลูกย่างย่าง ย่างมาย่างห่านแอดหนึ่งอะนะเอ้ยใส่เกือบแอดหนึ่งอะนี่ ย่างละ เอ็ด เอ็ดเอ็ดเอ็ด ห้องเลยพา
ฟ้า เออ อ่ะ
ห้องเอ้ยมีนาดูห้องเอ้ยมีนา มีนาห้องอะไรมีนาเลยห้องดู เออไม่บายบ่ ไม่บายให้ดู ใช่เอ้ยพาน่ะลูก มันเอาตู้เอาเขามาเกลือไก่ให้อีหล่ามึงนะ
ไก่ตัวคนเด้อจะก็กับทางกิน
ใช้ไก่อีหล่าเลย มาบ่แม่นเอออีกแล้วบ่ลูกนะ
น้ำ จะก็ตอกกิน
ฮะ
นี่เห็นอยู่
ต๊อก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 เด้ใหญ่แล้วไก่ต๊อกใหญ่แล้ว
ได้มาแล้วฮะ ได้มาแต่ตอกกิน
ใหญ่แล้วไก่ต๊อกอีหล่านะ ใหญ่แล้ว
มาแล้ว
เออเอามาบักลำกินข้าวสารอันนี้
มา ตัวนั้นออกไล่ฉันนางเลย
ไก่ต๊อกมาลมแล้ว มาลมแล้วออกมาไล่ตัวนะ
หาฟัง หมา เห็นบ่นั่นเห็นบ่เห็นบ่ หืม
เออ
เห็นบ่
เห็นบ่ละ ใช่ไก่หล่านะว้ายไก่เตี้ยๆบ่มาซ้ำไก่เตี้ยๆน่ะเห็นตัวเดียวสองตัวนี่ไก่ต๊อกก็มาตัวหนึง
เด้ ตามตัว มาเบิดอยู่
บ่ได้มันลูกมานะ เฮ้ย ผู้ไก่ผู้ละไก่ผู้เมืองรู้หรอ ฮะ ต๊อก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  ย่างย่างย่าง
เนี่ย กุ๊ก
เกลือไก่ค่ะ
เกลือไก่บ่ลูก เออเกลือไก่บ่
เกลือบ่แม่เอาข้าวให้เกลือบ่
ดมเด้อดมเด้อ
บ่ล่มนะ <laughs> เฮ้อลูก เฮ้ย
ก้าวอ่ะ
กุ้งอ่ะกุ้งอ่ะดู
คุณน่ะไก่ไก่ตอกนั่นตูมันมา
มันออกบ่ไล่อะน่ะมันบ่ลมแล้วอะไรฮะมาแล้วพุ่นน่ะไก่ตอกน่ะมันไปกับเป็ด กับเป็ดหน้าพา
คุณน่ะไก่ตอกน้อย
เออใช้ลูกใช้
มามันออกมาได้สาม
ต๊อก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 เขาอยู่ในสวนไม่ตู้พู
ต๊อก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 
ต๊อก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 เอามาพี่พอเข่านะ พอเข่านะมาพี่
ออกมาให้
วาสนาห้วยดู วาสนาดู
ว่าเป็นบ่นะ
ไก่อยู่
เอาลูกมา อ่ะห้วยไก่อ่ะ นี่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 ห้วยไก่ไปไก่ไปลูกไป ไก่นี่นี่ให้ไก่นี่เอาแม่มาแม่มามือนะแม่มา
มันขวดนะ
ใช้ลูก ใช้ เอามือมาแบมือมาแม่สิถอกให้เกลือนี่ แบมือมาสิแบมือมาสิ แบมือมาสิ เอาแม่สิถอกข้าวให้นี่ เอาเกลือลูกเกลือ มึงแน่มันสิตอดตีนเจ้าเลยนะ พูนไปไกลๆแน่ลูก พูนไปไกลๆแน่ เอาแบมือแบมือแม่สิเอาให้นี่ แบมือมา เอาพูดมันลูก เอาแม่ใส่เกลือเอา เอา โยนไปพุ่นโยนไปพุ่นโยนไปพุ่น หามาบางไก่มันเตะเจ้าแล้วไก่ เฮ้อแม่มให้ไก่แม่มนะ มาห้วยไกลๆแน่ลูกนี่นะไก่วาสนาพี่น้องเลยเนาะ นี่ โอ้เบิ้งไก่ใหญ่นี่ ไก่น้อยไม่ได้กินแหละอันนี้
โอ้ยดีใจ
นะลูกไก่เจ้านะไก่น้อยๆค่ะ เบิ้งแม่ให้ อ่ะ ประตูบ่เจาะหวน บ่อมลูกบ่อม เชื่อไก่ใหญ่นี่ไปไปไก่ใหญ่นี่
ไปเลยไปเลย
เฮ้ย ไข่ด้วยป่ะ ไม่ใช่เบิ่ง แม่ไข่ให้มา อ่ะ เออ เอา เกลือ เกลือ โว้ว ไก่มาหลายแล้วลูกละ มันสิเตะเจ้าได้ไก่ฮะ โว้ว วาสนาเกลือไก่ พอกันลูก พอกัน เบรกก่อน เบรกก่อน พอก่อน พอก่อน ไก่มันสิเตะเจ้าแล้วฮะ พอก่อนฮะ เห็นบ่ เห็นบ่ฮะ เอา เอา เจ้าเกลือไก่อยู่ก็ได้อะเฮ้ย เอาไว้ มันนัก
โอ้ย ไปทางอื่นนี่ ให้ไก่ง่ายกิน
อ่ะ อีดาเกลือมาเนี่ย เกลือมา โอ้ ลูกดา อ่ะ ลงมา โว้ว โอ้ <laughs> พอแล้วลูก พอแล้ว พอแล้ว มันเบิดแล้วฮะ มันสิกัดเจ้าแล้วไก่อะ มันสิตอดเจ้าแล้ว เบิ่งแม่โห้ยไปให้ไก่ทางอื่นนะเบิ่ง มันสิมาใกล้เจ้านี่เบิ่ง เบิดเลย เบิดเรียบร้อย สีมาแล้วเด้อ ข้าวเจ้าเด้อ สอบหนึ่งเด้อ ดุเกลือไก่เด้อ เบิดแล้ว เฮ็ดแล้ว เบิดแล้ว เฮ็ดแล้วบัดนี้ เฮ็ดแล้วบัดนี้ ไปซื้อข้าวปลายเด้อ มาเมียนเด้อ ดีใจ
เกลือไก่ได้เก่งแล้ว
เอ้ย
เก่งแท้ว่ะ
เบิดแล้ว
เกลือไก่ก็เป็น
เบิดแล้ว บ่จับลูก บ่จับ มันหล่นพื้นนะ อ่ะ มันหล่นพื้นนะ บ่จับ บ่แล้วแม่สิซื้อให้เด้อ ซื้อให้หล่าเกลือเด้อ บ่จับลูก บ่จับ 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 เอ๊ะ ดีใจ ห่านไก่น้อยเจ้ามากินนะฮะ ห่าน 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 มันระวัง ระวัง จับเอา จับเอา ไก่เจ้าลูก เออ เตะมันโลด ไก่ใหญ่นะ เบิ่งมันตอดเด้อ เฮ้ย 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 เจ้าอย่าเกลือบ่ลูกบ่ ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วว่ามาอีกแล้ว เอ๊ะ
อ่ะ
ทุจ้าแน่ ทุจ้าแน่ เอานะ
สวัสดีเด้อ
เอ้ย
วาสนาเกลือไก่
ไก่เกลือไก่เจ้านะ เออ เอาพอกันลูก เบรกก่อน เบรกก่อน
เยี่ยม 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 เก่ง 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 เก่ง
พอก่อนพอก่อนลูก
เบิดบาทเดียว
อ๋อ หูมันใหญ่เนาะ
เบิดบาทเดียวได้หลาย
เอ้า เบิดแต่ถิ่มด้วย
มันเกลือแล้ว มันเกลือมันมา
มาเลย มาแล้ว
ใช้ลูก หายังน่ะ
มาเลย
กูไปกินให้แม่ไว้พุ่นน่ะ แม่คั่วแล้ว กินรส เอา เอา มันมาแล้วบัดนี้ เอา เอา แต่มึงเนี่ย
นี่ไก่ตัวนี้
หาไก่น้อยตัวน่ะ เอา มาสิตอดตีนนะ เอา เอา มาสิตอดตีนน้อยนะ
เอา
<laughs> เดี๋ยวแม่ซื้อมาให้ใหม่เด้อเพิ่นเด้อ ซื้อหัวอาหารบ่ ให้ไก่ต๊อกมันจังใหญ่ไวบ่ เอาเถอะ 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 เอาเถอะ
ปากมุมไปเลย
ไปสินั่งลูกละ เพิ่นอยากจับ อยากจับไก่ เบิ่งล่มนี่ลูก ล่มได้หัน ยืนลูกจับหันแน่ เออ เออ จับเมี้ยน ไผสีนั่น ล่มฮะ ล่มได้ อยากจับหมาบ่ หรืออยากจับไก่นะ
ไก่ใหญ่ออก นะ ต๊อกสองตัวเนี่ย เป็นย่างกันเลย ให้เติบแล้วตัวนี้
ปิด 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 ปิด
ปากว่าดินไก่
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ปิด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  เห็นอะไรลูกเห็นอะไร
นี่เป็ดมานะเป็ดตัวใหญ่
เป็ดจะใช้เป็ดอีกพุ่นน่ะเป็ดมาให้ลูกพุ่น เอออีกแล้วนี่ สุดแล้วบ่เออนะ เอ้ยอะไรขนมนะ อ่ะ อ่ะ ป้อนเอาว่าเอาไป นม
ได้
เห็นไก่ยันใช่ปะ เออเขาติดแขนมึงเนี่ยลูก ชุบ
เนี่ยเว้ยกินข้าวไก่ เออ
ตัวนี้ยาวแท้ลูกมึงไง นี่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  สิหายแล้วว่าวเลยค่ะ
ฮะ
<laughs> ชุบชุบ ใช่ลูก ใช่ หืม
นี่ฮะได้ ได้ เอา แกงใหม่มันมี
ไม่เก่งไหม
กินนะ
ไปรถ
ครับ
กินรถกินรถ
ว่าอย่าก้มลงอย่าก้มลง
บอกก็โดนนับจากลูกนะ เอาไม่ซะ
มันหนักมือมันเปื้อน
โดนบ่ ไถลูก ไถ จะให้ไก่นะ
กิน
เจ้าว่าดิ
ตูแล้ว
ฮะ ให้กินข้าว
นี่นะนี่นี่นี่ลูกนะนะ
ว้าวว้าวนะ
บ่เอาแล้วบ่เอาแล้ว
มากินนะ
เอาไม้ลูกเอาไม้ในถุงค่ะ ในถุงยางนะเอาไม้ลูก อยากยันมันเลย ให้ยันลูก งานตัวอยากเตะมัน หัก หักให้ใกล้
ย่างได้แล้ว
ย่างไม่ใช่ลูก
กินไปพ้นคุณโลกก็ต้อง พี่
เอาได้
กินเขา ไปเทิงคุณ
ไถลูกไถ
เอา
ไถ
เอาเลย
อุ้ย ไถ ย่างจ๊ะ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 บ่นะ ย่างจ๊ะจ๊ะ
ย่างโยกเงาเกิน
โยกสั้นๆแน่ลูกโยกสั้นๆแน่
โอ้ มันโยกยังไง
อันละว่าอันเฮ็ดให้ย่างนั่นก็บ่ย่างซับ จะยังอยากจับไก่บ่นะ ให้เพิ่นจับอยู่ ให้เถอะ ให้เพิ่นจับไม้นะ เพิ่นอยากจับไม้อะ
จับสิ
เออ ฮะ ฮะ ห้องไผน่ะ ห้องไอ้พาบ่ ห้องไอ้พาบ่ลูกบ่ มันตอดมือเจ้าได้หา จะป้อนไก่ค่ะ
ถิ่มแล้วได้ คันสิถิ่ม เออ
มันตอดมือเจ้าได้
บ่เก็บแล้ว
บ่เก็บ บ่เก็บ ล่นนะก็ล่นลูก ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บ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  นี่นี่นี่ เป็ดนี่ลูก นี่นี่นี่ มา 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 นี่เป็ดมาแล้วนี่ นี่บ่เห็นชอบลูกข่อย นี่นะ ข้างล่างนี่นะ
เจ้าบ่เบิ่งจ้ะ
เห็นแล้ว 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 เห็นแล้ว
โอ้ จับแล้วบ่นี่ อ้าว เก่าขนาด
มันบ่แพ้ไก่
ไปทางหลัง
ปิ๊บ เสียงลูก ปิ๊บปิ๊บ
งามเลยตัวนี้เนาะ ขาวหัวดำคุ้มน้อย
ฮะนะ มันสิกิน มันสิตอดตีนเจ้าเลยนะ
เอา
ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  พุ้นน่ะลูก พุ้นน่ะ มันไปบ่แล้ว พาดพาด หันมาเบิ่งแน่ลูก บ่เห็นซ้ำ ลูกข่อย เบิ่งบ่ทันซ้ำ พุ้นน่ะ ไปแล้ว บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย พุ้นไปหลิ้นน้ำมาแล้ว พุ้น พุ้น ย่างไปเอารถ
ให้ลูก เออ
กะ โอ้ ปะมือแล้วนี่ ใช่นะ เมื่อกี้นี่คือปะมือแล้วล่ะลูก มา เอาเลย
เอาหนูมา
เป็ดไปหลิ้นน้ำ มา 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 มาแล้ว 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 นะ เป็ดมาแล้ว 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 เป็ด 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 มาแล้ว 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 เป็ด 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 มาแล้ว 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 มาแล้ว
เป็ดอาบน้ำในคลองเลย
เป็ด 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 เป็ด
จ้องแลมอง
เป็ด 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 เป็ด
ฮะ ไปถิ่มไปนั่นเลย มันมากินมันแน่ หมา หมามันหมัก
เกลือไก่ โถ่
ดีใจนะเนาะ
ดีใจเลย
เรือนบ่มีไก่อะ
อยู่เฮือนหมูมีผู้น่ะลูกมันมาแล้วผู้น่ะพาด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 ผู้น่ะกับกาบมาแล้วผู้น่ะผู้กับกาบผู้น่ะ ฮ่าฮ่าตีกันกับไก่อะผู้น่ะ เอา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 
มา
จับมันเอา ไก่ไก่ควงแน่นี่
ไอ้ดื้อ ก็อิงโลดหิวบดมนั่นน่ะ
อยากจับไก่เลย
กล้าบ่กล้าบ่ กล้าจับอยู่บ่อีหล่ะ
<laughs> ยิ้มใหญ่ยิ้มใหญ่แท้นี่ป่ะดีใจวะลูกบ่ใช่ไล่อยู่หาไล่อยู่หา ไล่อยู่ไล่อยู่
ไปไปแล้วไปไปแล้ว
ไปไปแล้วลูกมันไปไปแล้ว
ลุกขึ้น ไปนั่งเลยนั่งเลยเพื่อนเลย
ไปแล้ว
เบิดแล้วมันเบิดข่าว
ไปแล้วเบิดข่าวเลย
เบิดข่าวแล้ว มือมาอย่างเกลือเด้อมันอิ่มเลยเด้อ อิ่มแล้วแหละ
มันบ่ไปเสียได้ดิ น่ะมาอีกแล้ว บาดบาดน่ะมันสิชับตีนเจ้าแล้วบาด ไปเลยนะ มันสิชับตีนเจ้าเลย มันก่อยใหญ่อะก่อยใหญ่กุ๊กกุ๊ก
เชอะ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  เชอะเชอะ เชอะ
<laughs> มากินแล้ว อย่าจับมันนะลูกเด้อ
ไล่อยู่ไล่ไกลอยู่เชอะ เชอะ เชอะเชอะ ไล่อยู่เชอะ เชอะอย่า
ใช้หมาแล้ว
ยัง อยู่พี่ใหญ่มาบ่
ฮะยังมักได้หาหมากิน
มาพี่บ้ากินมา
ให้ละบ้ากินนะลูกค่อยสิให้หมากิน เสียลาย
เฮ้ย
อย่ามันสิกัดมือเจ้านะมักหมาคือพ่อได้นี่
บดินเด้อบดินบดินกินแล้ว
มักหมาคือพ่อได้นี่นะ พ่อก็มักเกลือมา ฮะ เบิ่งมันตอดตีนเจ้าแล้วลูก ให้ละว่ากินนี่ ปานละว่าเน่
มาพี่มาพี่พี่
อยากให้มาผู้ใด เอ้า
ได้ให้มากินนะ
ให้ละว่ากินแน่ลูก มันสิเบิดแหละฮะนะ ลูกบ่อยากบ่
เอออีหลามาเนี่ยมันก็แล่น้ำก้นแล้วเด้อ
อืม
อีหลามาหน้าก็แล่น้ำก้นแล้วเด้อ นะ
ทั้งกินทั้งให้มา โอ้ กัดคำหนึ่งแล้วก็ให้มา กัดแล้วก็ให้มาน้อย
เลาะเลยน้ำตู้
มา เดินหน้าน้ำหลังมีตู้แล้ว บ้าน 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 แน่มึงนู้น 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 หั่นนะ
ฮะ ตู้เคยเกลือ
เอาเล่นบ่ติ
แม่นบ่ เฮ้ย เอาแจ่วลงมาเลยเด้อ เฮ้ย แจ่วในตู้น่ะ มาสู่ลูกกิน
แม่นบ่ติลูก
เออ ไปตู้เกลือ
เอาไปตู้ขั่วจิรอเลย จิรอมีตู้ขั่วแล้ว
เฮ้ย เอาแจ่วลงมาเลย กระติบข้าว ลูกกินตารางดิ แจ่วน้ำกุ้งทองตำมันเลย เฮ้ย
พูดแม่ เกลือทั้งนี้แม่ ในร้านมั่งนะ
เห็นบ่นะ เห็นบ่นะ ตู้กระเทียมกินเป็ดเกลือไก่แล้ว ให้หลานเบิ่งได้หลาน เบิ่งหลานเลย
เกลือแล้วรถเด้อบัดนี้
แล้วแล้ว บ่ได้แล้ว แล้วสิเข้าคอกอยู่ได้หลานเลย แล้วได้ไก่นี่ เกลือมันได้ไก่นี่
พอแล้วลูก พอแล้วนี่ เจ้าให้มาบ่ได้ พุ้นน่ะ มึงพุ้นน่ะ มีตู้ฮะ แม่กำใช้มือหลานนี่
โอ้ย มันอันนี้เรา บ่ติดหลานบ่
ใส่ปากเจ้าบ่
เฮ้ยลูก เฮ้ย บัดนี้ เฮ้ย
เฮ้ย ล่ะ หันใส่ปากได้
นี่
มันบ่เป็นเข่าไว้นั่นเลย มันบ่ได้ดอก
ด่ามากินแม่ข้าว
มากินแม่ลูกล่ะ
ขวดจิดอ
ขวดจิดอเลย ไปเด้อลูกเด้อ อ้าว ตอนนี้แล้ว
ฉันไปขุดมาไง เธอนอนเบนน่ะ
เธอนอนเบน เธอเห็นชัด
ฉันไปขุดมานะเนี่ย
นอนเบน เธอเห็นชัด ร้านไหนยังเห็นเธอ
เชะ เชะ เชะ
เห็นว่าแจ่วเลยเฮ้ย
เชะเบิ่ง เห็นบ่ลูก
หล่าตัวไร หล่าตัวไร ซิมก็หา หล่าตัวไรตัวนั้น
ตัวนี้งามแท้ว่าตัวนี้ ตัวนั้นก็งาม ตัวนี้ก็งาม เจ้าอย่าโฉยมันนะมานะลูก
เชื่อ เชื่อ ไปอยู่ เป็นไรเนี่ย เชื่อจ้ะ
เชื่อเถอะลูก โอเค สามีจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวกินข้าวขั่วจิรอนะแม่ตู้พ่อตู้ก่อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าลุงเอ้ย ที่เข้ามารับชมเด้อ ที่เข้ามารับชมคลิปน้องวาสนาเด้อ ป้าลุง โดยที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อ คลิปนี้ก็ไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดี
กินข้าวเด้อค่ะ